อีก250 เมตร แสดงว่าเรามาแล้ว250 เมตร ว้าว น่าจะถึงยอดแล้วล่ะเนี่ย เราก็จะมาเจอ จุดชมวิว เรียกว่าจุดชมวิว
เนี่ยแม่กำลังเดิน
เดี๋ยวค่อยชมเดี๋ยวค่อยขึ้นไป
2 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเดินอยู่
เราผ่านจุด250 เมตร มาแล้วช่วงนี้เป็นขาลงเขา มันก็จะเป็นทางลัดอ้อมแหลม ตรงชายหาด นี่ก็คือชายหาดอีกฝั่งหนึ่ง ของถ้ำพญานคร เรือมันก็มาส่งแค่ตรงนี้ครับพี่น้อง400หลังจากนั้น ต้องเดินต่อไป ตอนนี้ก็ เราเดินใช้เวลาประมาณ20 นาที เราก็จะ ขึ้นไปบนจุด250 เมตร มันเป็นจุดสูงสุดของภูเขา หลังจากนี้ก็เป็น ขาลงเขาครับพี่น้องชันอยู่พอสมควรนะครับ ต้องระมัดระวัง ก็ มีคนที่แข็งแรงนะครับวัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆมาลองกำลังกันได้ มีอยู่ไม่กี่คน แต่เราก็วัยรุ่นซะด้วยสิ ก็เลยต้องลองสักหน่อย โอ้โห รองเท้าแตะเลยครับพี่น้อง กัมโบ สุดยอดจริงเชียว ขาลง นู่นนะครับเรือที่มันอ้อมแหลมมานะครับ มันก็จะไปจอดอยู่ตรงบริเวณโน้น โอเคอะ เดี๋ยวก็ต้องเดินเหมือนกันครับ ผ่านมา จุดพักชมวิว เรือกลับ อ้อมแหลมนิดเดียว นี่เรือมาส่ง10 นาที400ออกละ ลงเขาละ กำลังไปสู่พื้นราบ
เอาเลยเดี๋ยวพายมาเลย
ถ้ำพญานคร เรียบร้อยครับ ลงมาจากเขา พื้นราบ นี่เราก็สู่พื้นราบละ เดี๋ยวไปลุยต่อ เรือก็จะมาส่งถึงจุดด้านหน้าครับ200ถ้ามาอย่างเดียว200กับ200อันนี้ใช้เวลา30นาที ข้ามเขามา30นาที200 บาท จุดที่เรือมาส่งนักท่องเที่ยว ฝรั่ง 80% ข้ามเรือมา เดินกันต่อ ถึงแล้วครับพี่น้องยังไม่ถึง ครึ่งทาง ทัพพระยานคร เอาครึ่งเดียวก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยว เจอกันภาค2แวะซื้อน้ำก่อน หายใจไม่ทัน โอ้โห โอเคครับ stop